ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ iMac อีกแล้วนะครับ มันคือเครื่องตัดขัดเซาะแบบไร้สาย ผมมองว่าต่อให้คุณมีเลื่อย มีสว่าน มีจิ๊กซอว์มีอะไร แต่ตัวเนี้ยมันก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งซึ่งมันทำให้งานของเราเนี่ยมันง่ายขึ้น มันเหมาะกับงานเล็ก ๆ แต่เวลาเราทำจริงอะงานมันไม่เล็กนะ ตัวเนี้ยมันทำให้งานมันดูง่ายขึ้น แล้วก็สามารถทำอะไรได้หลากหลาย ก็เลยคิดว่าเออตัวเนี้ยน่าจะเหมาะมีติดบ้านนะครับ เพราะว่ามันใช้งานได้ง่าย ๆ ดี ก็อยู่ในกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไร้สายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจะเห็นเนี่ยอยากจะเป็นแบบมีสาย ผมขอตัวนี้เขาที่เป็นแบบไร้สายเพราะผมรู้สึกว่าถ้าตัวนี้มันทำงานอเนกประสงค์จริง มันควรจะเป็นแบบไร้สาย มันจะได้สะดวกที่สุดในการทำงาน ชื่อโมเดลนะครับ ไอ เอ็ม ที ขีด สิบสอง วี นะครับ ก็คือ สิบสอง โวลต์เนี่ยได้แบต สิบสอง โวลต์มา สอง ก้อน ความถี่นะครับ มันใช้ระบบสั่น มันไม่ได้หมุน หมื่น ถึง สองหมื่นสองพัน ครั้ง ใช้เวลาชาร์จก็คือ สามถึงห้า ชั่วโมง ก็เลยได้แบตมา สอง ก้อน อ่ะ แกะเลยแล้วกัน นี่ที่ชาร์จแล้วก็ตัวหม้อแปลงนะครับ ก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับ เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ สอง ก้อน ตัวเครื่อง อู้เล็กดีนะ เนี่ยจับถนัดมือดีนะครับ เล็กๆกระทัดรัด แล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิด ตรงนี้ก็ใส่แบตเตอรี่นะ ตรงนี้ก็เป็นชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็มี serial number ด้วย ใช้แบตเป็นลิเธียม นี่ตัวหัวเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ปรับระดับได้ถึง หก ระดับนะอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นใบลักษณะใบต่างๆ นี่ อันนี้เป็นเอาไว้ซอฟอันนี้เป็นใบกระดาษทรายนะครับ เอาไว้เปลี่ยน เปลี่ยนใส่กับเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเอเวลโคร นี่ตรงนี้ที่ใส่ก็สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็มันก็จะมีอะไหล่ขายนะเต็มเลยนะที่เป็นแบบนี้นะครับเอ่อตัว iMac เองเขาก็จะมีตัวใบหรืออะไหล่พวกนี้ขายเป็นเซตเลย นี่นี่คือลักษณะใบเขา อันนี้เนี่ยเป็นใบตัดไม้นะครับเนี่ยนะครับในชุดก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับสามส่วน แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็ใบรับประกัน โอเค เดี๋ยวผมไปชาร์จแบตก่อนนะให้เต็มแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ ระหว่างที่รอผมชาร์จตัวหนึ่งนะครับผมเลยเอาแบต อันนี้ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ แบตที่มาพร้อมกับเครื่องนะครับ ลองใส่ดูเนี่ยกระทัดรัดดีนะ เล็กๆดีนะครับ ไม่ไม่ใหญ่โตมากแค่นี้เอง แล้วก็เวลาเราเปิดเครื่องนะครับสมมติผมเปิดเครื่องนะครับ ปึ๊บ นี่เบอร์หนึ่งนะนี่มันจะมีไฟขึ้นนะครับ เลื่อนเบอร์นะครับ อ่า ปึ๊บแหมเสียงก็เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ผมลองถอดนะครับ ที่แรกตัวหัวมันนะครับ จะอยู่แบบนี้ก็เขามีประแจแถมมาให้ตัวหนึ่งก็ประแจขันออกมาปึ๊บเสร็จแล้วก็ใส่ใบ ไอ้ใบที่เราจะใส่เนี่ย มันสามารถใส่ใบได้หลายด้าน เพราะว่าตัวพินมันน่ะตัวหมุดที่เอาไว้ล็อกเจ้าตัวใบเนี่ยนะครับ มันมีสี่อันแบบนี้ ซึ่งคุณจะสามารถใส่แบบไหนก็ได้ คุณจะใส่แนวขวางนะครับ แบบนี้ให้พินมันลงนะครับ หรือคุณจะใส่ด้านหน้านะให้หันออกไปด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้ หรือคุณจะออกซ้ายออกขวาได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าบางทีบางงานเนี่ยมันไม่ได้แบบทำในที่โล่งใช่ไหมครับ ไอ้พวกนี้มันเอาไว้ซ้อเอาไว้ตัดบางจุดที่มันแบบว่าเครื่องมืออื่นๆเนี่ยมันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ต้องสามารถวางได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเข้าไปด้านข้างอย่างนี้ หรือจะเข้ามาด้านข้างอย่างนี้ หรือจะซ้อจากด้านหน้าอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราไปทำเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันปรับวิธีการวางอย่างนี้ได้ก็คือเนี่ยนี่คือข้อดีของมันเออทำให้เครื่องมือหลายๆตัวเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับใส่เข้าไปด้านหน้าตรงแบบนี้ก็ใส่เจ้าตัวสกรูเข้าไปนี่ก็ใส่ครั้งแรกนะครับอาจจะเงอะๆงะๆหน่อยนะนี่เสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ อึ๊บนี่เรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับอันนี้ผมเปิดที่เบอร์หนึ่งนะนี่เบอร์หนึ่ง เห็นไหมครับ เครื่องมันจะสั่นอย่างนี้อ่านี่เบอร์หนึ่ง ผมจะลองเร่งนะครับ ลองเร่งเบอร์ดูนะครับ อยู่ไหนวะ อ่า นี่เบอร์หกครับ โอ้เอาเรื่องอยู่นะนี่แบตเตอรี่นะใช้แบตนะเออไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับมือสั่นเอาเรื่องกันนะเดี๋ยวต้องลองละอันนี้ลองแบบแบตยังไม่ได้ชาร์จนะบอกไว้ก่อนนะแบตยังไม่ได้ชาร์จนะครับอย่าหาอะไรมาลองแป๊บ อ่านะครับอันนี้เป็นแผ่นน่าจะเป็นเศษฝ้าเพดานนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่าปรับไปที่ประมาณสักเบอร์สี่เนี่ยข้อดีของมันก็คือถ้าเกิดเราใช้เครื่องมือตัวอื่นอะอย่างเช่นจิ๊กซอว์อะไรเงี้ยคุณก็ต้องทำการเจาะรูก่อนใช่ไหมครับเพื่อเอาใบเลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยสอดเข้าไปแล้วค่อยตัดแต่ตัวเนี้ยด้วยความที่มันทำหน้าที่ในการเซาะเนี่ยมันสามารถใช้ตัวเนี้ยเซาะเข้าไปเลยได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีรูนำมีอะไรก็ลดขั้นตอนไปได้เยอะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับนี่เบอร์สี่นะครับ มันง่ายจังวะ ดูดิเห็นไหมครับอาจจะมีดิ้นบ้างยังไม่ชินมือวิธีเข้าอ่ะไม่ควรเข้าตรงๆเพราะมันจะมันจะดิ้นนะต้องเข้าแบบเอียงๆนิดนึงอ่ะนะครับมันจะเข้าง่ายคือให้มันเข้าไปสักมุมก่อนเออแต่ดูดิคือแบบง่ายๆเลยนะอันนี้เป็นฝ้านะครับมันก็ง่ายอยู่แล้วแหละเออแต่มันพอมันเป็นเครื่องมือนี่มันทำให้รู้สึกว่าคุณไม่ต้องมีอะไรเยอะนะด้วยความที่แบบมันสะดวกอ่ะเออผมชอบตรงนี้แหละดูดิ สบายเลยแล้วคุณก็ใส่ปลั๊กไฟใส่อะไรก็ว่าไปซึ่งในกรณีแบบนี้นะครับมันเหมาะมากกับสมมุติว่าอะไรที่คุณทำไปแล้วแล้วมันอยู่ตรงซอกตรงมุมที่คุณจะต้องไปแงะไปงัดมันเนี่ยนะครับตัวนี้เครื่องมือตัวนี้ช่วยได้เยอะมากอ่ะทีนี้มาลองอีกอันนึงเป็นท่อ พี วี ซี นะครับสมมุติว่ากรณีอย่างเช่นเราต้องการตัดท่อ พี วี ซี เนี่ยผมอันนี้เป็นใบตัดไม้นะผมจะลองดูว่ามันได้ไหมนะครับเพราะปกติจิ๊กซอว์มันก็ใช้ได้นะครับผมจะเลื่อนไปที่เบอร์หกเลยแล้วกันเพื่อพลานุภาพพลิกโลก <laughs> ลองดูนะครับ สบาย <laughs> ชอบสบายเลยดูดิเออให้โอเคนะคุณรู้ไหมว่าไอ้ใบพวกเนี้ยไอ้ใบพวกอะไรพวกเนี้ยเต็มเลยนะครับมันมีทั้งใบตัดไม้ตัดเหล็กทรงก็มีทั้งเล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้มีใบเอ่อซ้อยาแนวบีบโอ้โหเต็มไปหมดเลยอะแล้วใบคงใบขัดคือมันเจ๋งตรงที่ว่ามันมีตัวเลือกให้เราใช้เยอะแยะมากโอเคเดี๋ยวไปลองดูอันต่อไปนะครับก่อนเปลี่ยนผมว่าถอดถอดแบตก่อนดีกว่าเพราะอันนี้มันโดนง่ายนะเผลอโดนเข้าไปเนี่ย ถอดคือไม่ต้องถอดหมดก็ได้นะครับถอดแค่แบบให้มันลอยขึ้นมาเฉยๆตัวน็อตนะครับ อันนี้จะเป็นใบขัดกระดาษทรายนะครับเขาก็มี มาให้หลายเบอร์มีเบอร์หกสิบเบอร์แปดสิบแล้วก็เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบเดี๋ยวผมลองใส่เบอร์หกสิบดูนะครับ ปึ๊บนี่ เรียบร้อยเตารีดเลยอ่ะเนี่ยตรงนี้เป็นเงาเงาเลยนะอ้าวไม้จ๋ามาขัดหน่อยเถอะอันนี้ผมลองเปิดที่เบอร์สี่นะครับสำหรับตัวใบขัดนี่ ดูครับเนี่ยข้อดีของที่มันเป็นใบลักษณะคือมันมีมุมแบบเนี้ยก็คือมันจะเข้าตามซอกตามมุมได้ดีเห็นไหมครับมันก็จะเข้าไปเลยถ้าเกิดเป็นพวกกระดาษทรายแบนๆน่ะมันก็อาจจะขัดตรงเนี้ยอาจจะเหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้เพราะว่ามันไม่สามารถลงไปได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นเข้าซอกเข้ามุมดีด้วยความที่เป็นระบบสั่นเนี่ยมันจะไม่ดีดแล้วเราจะถือง่ายชอบนะผมชอบนะคือแบบงานง่ายๆเบาๆงานที่แบบว่าขัดเล็กๆน้อยๆผมว่าตัวนี้โอเคเลยแล้วด้วยความที่มันเป็นไร้สายอ่ะใช้งานง่ายกว่าโอเคเนี่ยเดี๋ยวผมมีตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นเหมือนคราบเหมือนกระดาษอัดอะไรสักอย่างเนี่ยต้องเขี่ยต้องแซะมันออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอาไว้ตัวแซะนะครับลองแซะดูอ่าไอใบตัวเนี้ยนะครับมันเอาไว้สำหรับเซาะคราบกาวคราบยาแนวอะไรพวกเนี้ยเวลาเราจะปูกระเบื้องใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรืออย่างพวกเนี้ยเราเจออะไรที่แบบมันเป็นวัตถุที่มันติดแน่นเนี่ยเราตัวนี้ลองเซาะจะลองดูนะครับหนึ่งสองสาม เอ๊ะสบายเลยอะไม่กินน้ำไม้นะถ้าเกิดเราไม่ได้วางมุมแบบที่มันชันมากๆนะเออเนี่ยเรียบเลยใช้ได้ใช้ได้เอ้ยผมชอบว่ะเหมือนจะไม่มีอะไรในตัวเนี้ยเออแต่มันแบบบางทีเราเจอสถานการณ์ที่มันจะต้องแซะต้องแงะนี่เออตัวนี้ work มาก ใบที่เขาแถมมานะครับตัดเหล็กไม่ได้นะครับดูหายไปเลยครับผมเห็นตามร้านใน Shopee เขาบอกว่าตัดไม้ตัดเหล็กผมก็ไม่แน่ใจนะผมว่ามันน่าจะตัดได้แค่ไม้นะผมก็เลยลองตัดดูนะครับสรุปว่าคือคมเลื่อยหายไปหมดเลยเห็นไหมครับนะครับเพราะฉะนั้นใบเนี้ยผมว่าตัดน่าจะประมาณไม้หรือพลาสติกหรือพวกของนิ่มๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเหล็กไปอะไรน่าจะไม่ไหว อ้าวสุดท้ายนี้นะครับผมมองว่าเจ้าเครื่อง Multifunction Tool ตัวนี้ของ iMac เนี่ยค่อนข้างจะคุ้มราคามากเพราะว่าราคาเนี่ยมันอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองแล้วก็ทำอะไรได้หลากหลายนะครับแค่สามใบเนี้ยมันก็ทำอะไรได้เกือบจะครบแล้วขาดนิดเดียวคือใบตัวเนี้ยมันตัดเหล็กไม่ได้นะครับอย่างที่ผมลองให้ดูมันตัดได้แค่ไม้คุณก็ไปหาซื้อใบตัดเหล็กเนี่ยตอนนี้ผมสั่งมาแล้วชุดประมาณหกใบนะร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็ได้ทั้งตัดเหล็กตัดไม้ใบโค้งใบแล้วเต็มไปหมดเลยก็หาซื้อได้ทั่วไปเลยเพราะว่ามันใช้ด้วยกันได้เกือบหมดเลยข้อดีของเจ้าตัวนี้ก็คือด้วยความที่มันเป็นไร้สายแล้วตัว iMac เขาก็ทำราคามาได้ถูกที่สุดแล้วนะเป็นไร้สายที่ถูกที่สุดที่ผมเจอในออนไลน์แล้วค่อนข้างจะคุ้มค่าแล้วก็สะดวกในการทำงานมากๆเลยแถมให้แบตมาอีกสองก้อนนะครับก็ดีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องมือตัวนี้นะ คุณผู้หญิงก็ใช้ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะปลอดภัยในระดับหนึ่งเลย ด้วยความที่มันเป็นแค่ระบบสั่นนะครับ มันไม่ได้แบบต้องหมุนต้องแทงต้องอะไรเงี้ยไม่ค่อยอันตรายมากก็ผมว่าดีนะ เวลาพ่อบ้านจะทำงานอะไรก็เอาให้ภรรยาช่วยกันทำอะไรเงี้ยมันก็ดูสนุกสนานดีนะครับ โอเคก็ต้องขอบคุณทาง iMac ด้วยนะครับสำหรับเจ้าเครื่องมือตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะมีประโยชน์มากนะใน shop ผมนะครับเพราะผมก็ชอบทำนู่นทำนี่เวลาจะแซะจะแงะจะตัดจะเจาะจะเซาะอะไรมันก็ค่อนข้างจะง่ายเนี่ยแค่นี้ผมก็ไอเดียเต็มไปหมดแล้ว ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้สำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับเจ้าลิงก์ของเจ้าตัวนี้นะครับจะวางไว้ที่ใต้คลิปนะครับลองเข้าไปดูได้ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย